สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน เดี๋ยวคมพันธุ์จะขยับรถให้ครูฤทธิ์ค่ะ เคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็นำเอ่อ ไก่ใส่ อ้อยค่ะพี่น้อง เอาตามมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะครูฤทธิ์เอา ขี้ไก่ใส่อ้อยอยู่นี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขี้ไก่ใส่อ้อยอยู่ เอาขี้ไก่ใส่อ้อย นี่ค่ะ ลมบ่ค่ะ เธอทำไมไม่ปิดรถอ่ะ ขี้ฝุ่นมันก็เข้ารถหมดดิ
เออขึ้นเด้อ มันวิ่งมาแต่กี้ฉันมัน เอาลง
ฮะ มืดแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ มาดูคุริศใส่ปุ๋ยอ้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อมืดแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คุมพันเลื่อนรถให้คุริศแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ ลืมปิดกระจกรถค่ะพี่น้องขี่ ฝุ่นเข้าไปเลยรถเบิด ความพลาด แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คุณคุณฤทธิ์เราอยู่ทางพุ่นค่ะ คุณนะค่ะ คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ สู้ไหมคะ คุณฤทธิ์เหนื่อยแล้วค่ะ คุณฤทธิ์สู้ๆค่ะ ตอนนี้แหละคือ หน้าทำงานดีก็ช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่า มัน มืดแล้วค่ะ นี่ค่ะใกล้จะหมดแล้วค่ะฝุ่น อยู่หลังรถนี่ค่ะใกล้เบิดแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าเราทำเสร็จพรุ่งนี้เราก็ สบาย ใส่ขี้ฝุ่นอ้อยค่ะพี่น้อง พี่ฤทธิ์เอามาหมดไหมคะ
ไม่หมดยังเหลืออยู่
เหลือกี่กระสอบ
ไม่ได้นับเลยเหลือเท่าไหร่
เหลือเยอะไหมคะ
ห้ากระสอบ
เอาเหรอ ใส่เยอะๆเลยค่ะด้านหน้านี่ค่ะ เอาให้งามๆเลย ใส่ปุ๋ยอ้อยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะวันนี้อยู่สวนอ้อยเด้อค่ะพี่น้อง คมพันก็วิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ รอคุริศค่ะคุริศเอา ขี่ไก่ใช้สวนอ้อยอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะชีวิตหลังเกษียณคุมพันกับคุณสำริดตุลากันค่ะ เฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องแต่ว่าทำนาไม่รู้จะทำได้ไหมต้องทดลองทำดูก่อนค่ะ เดี๋ยวก็จะจ้างน้าแดงไถแล้วค่ะ ไถเข้าไหมคุณฤทธิ์ ตอนนี้เข้าไหม เดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะว่า จะไถได้ไหม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลือสามสี่กระสอบก็เสร็จแล้วค่ะ
เออเปล่า
กระสอบ ผุพังหมดแล้วค่ะ กระสอบเปื่อยค่ะพี่น้อง ถ้าไว้นานกว่านี้ยิ่งจะเปื่อย มากกว่านี้ค่ะ กระสอบเปื่อยหมดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะคมพันตุลากัน เป็นโมคุริศค่ะพี่น้อง ไม่ได้ ไม่ได้ทำช่วยคุริศเพราะว่าคุมพันไม่ได้นำเสื้อแขนยาวมาค่ะ น่าจะเข้าไปในป่าอ้อยไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อันตรายค่ะต้องร้อนต้องขายแน่นอนเลย ก็ก็อยู่เป็นเพื่อนคุริศนี่แหละค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรง เสียงนกร้องแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกุมพันจะไปได้หญ้ารอคุณฤทธิ์ก่อนค่ะ ได้หญ้าน่าจะได้อยู่ ขากางเกงลงแล้วก็ น่าจะได้หญ้า ค่าเวลาค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะได้หญ้ารอคุณฤทธิ์ อืมอือฮึ มืดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ